ปล่อยบ่ออกเลย
เกิดในที่ที่ดี
อ๋อ เอาเอาอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะ
ดีเนี่ย
เออ
เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจเพิ่นว่าจะพัฒนาด้านใด ๆ มันก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคนเพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวรเพิ่นว่า เกิดในที่ที่ดีนั่นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่ไม่ถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง หนุ่มรูปไม่หล่อนิสัยดีมีไปให้ร้อยเอกชาตรีพูดแล้ว
ยับออกไม่ตีนน่ะยับออกไม่ตีนน่ะ
กักบ่บาท
วัดไหมวัดไหม
เอ้ยเตือนใจมันซะ
วัดไหมวัดไหมเออ เบอร์สอง
อย่าลืมลืมของป้าไหนวะ
เห็นไหม
ได้อยู่อย่าลืม อย่าลืม เบอร์สอง เบอร์สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเตี้ยเตี้ยมันมาชนเลยนี่
บ่นี่ป้ามันมันปลายมันนะนี่
โอ้มันกล้าไปยังมันกล้าปากเบียง
แมนก็คือว่าจะเอาปลายเพราะมันตรงกันแล้วนะนี่
ปากเบี้ยวปากเบี้ยวมันบ่นี่เจ้าเบี้ยวบ่
แมน หนูหนูดันจนมือเตะ
เอาไหมเอาไหม
หินมันหนีบมือ
เอา
เจ้าเบี้ยวบ่ไปตัน
หอสายแล้วเบอร์สองนั่น
ป๋าขออีกนั่นเบอร์หนึ่งป๋าอ่าครับ เบอร์สอง เบอร์สองอย่าลืมอย่าลืมยังก่อนเถอะอดีต อดีตผู้ช่วยหมู่สี่อดีตผู้ช่วยหมู่สี่
ทวิน
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
เออ
ไม่พอกู้เพิ่ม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 เคยพลาด เคยพลาด ขอแก้ไข ขอแก้ไขทวินนายทวินชิดชอบชอบชอบเอาโมแมนยังถูกยังเออลืม
ขวัญขวัญขวัญ
เออขวัญจา ขวัญจา
ขอแก้ไข
ผู้ชายสิไปใส่ล่ะ
ว่าที่อบต
เอา ขอขอแก้ไขขอขอแก้ไขยังไง
วัดไหม
ขอแก้ไข
เออ
ทำต่อไม่พอกู้เพิ่มเพิ่นว่า
เออ
เออ
อ๋อ
เอาทำแล้ว
โอ้ยฝ่าว่างแค่มันนี่ตัดไอ้ของหาทุกกล่องเออ
เขาบ่ทันได้ทวกใหม่อยู่เขากำลังทำแล้วทำต่ออยู่
เอาบันนี้ได้เอาโอ้ยเอาลืมเบิดเลยจักสิว่าอิหยังบัดนี้
ทำแล้วทำอยู่
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อไว้พอกู้เพิ่ม
ภาคมาทายอยู่หันไปเอาไม้มาข้าวไปเอาไม้